สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะกลับสู่ช่องของจาดุลี่นะก็หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีกันอยู่นะคะช่วงนี้เนาะโควิดก็กลับมาระบาดอีกแล้วนะไม่รู้เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วนะคะที่เราล็อกดาวน์เนาะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูช่องจ๋าจะเชื่อแหละนะคะว่ากำลังจะมองหาสมุนไพรดีๆนะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะจะเป็นตัวเราเองก็ดีหรือว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเราก็ดีนะคะวันนี้จ๋ามีสิ่งดีๆจะมานำเสนอค่ะทุกคนแบบสมุนไพรยุคใหม่ที่ทานง่ายนะคะไม่ขมไม่แหวะนะคะไม่มีกลิ่นนะของสมุนไพรเลยแม้แต่น้อยนะคะคือเจ้ายี่ห้อนี้เลยค่ะ Prachya นะคะ Prachya นะเป็นยี่ห้อนะคะสมุนไพรยุคใหม่นะทุกคนที่เขาออกแบบมานะคะให้ทานง่ายนะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสมุนไพรแบบสมัยก่อนนะคะแล้วก็รูปลักษณ์ของเขานะคะจะออกมาในแบบของเจลลี่และเป็นแคปซูลนะคะทุกคนรู้จักแบรนด์ Prachya เนี่ยเพราะว่าจ๋านะคะมีคุณปู่คุณย่าที่ยังจะต้องดูแลอยู่นะคะคือจ๋าอยู่ตัวคนเดียวก็จริงนะแต่ว่าบ้านจ๋าเนี่ยใกล้กับบ้านแกนะคะก็เราก็จะไปมาหาสู่กันบ่อยมากทุกคนแต่ว่าช่วงเนี้ยพอโควิดมันกลับมาจ๋าก็แบบนะไม่กล้าที่จะไปเยี่ยมเขานะคะนี่จ๋าก็แนะนำเลยนะสำหรับใครนะคะที่มีญาติใหญ่นะคะขอหลีกเลี่ยงเนาะการพบปะกันช่วงนี้นะคะหรือว่าอยู่บ้านเดียวกันก็ดีนะคะก็แยกกันทานแยกกันอยู่สักพักเนาะอ่ะจ๋าก็เลยนะคะสั่งเจ้าสมุนไพรเนี้ยไปให้แกทานนะทุกคนคือเราไปไม่ได้ใช่ไหมเราก็ส่งของไปแทนอะไรเงี้ยเจ้าตัวนี้เลยค่ะที่จะสั่งไปให้แกทานเป็นประจำนะคะก็คือ Prachya เฮอร์บีน่านะเฮอร์บีน่านะคะเป็นสมุนไพรนะคะที่เขาทำมาเพื่อบำรุงรักษานะคะระบบภายในของผู้สูงวัยนะคะหรือว่าผู้ที่ต้องการการบำรุงนะคะแบบซ่อมแซมภายในของตัวเองแบบอย่างเร่งด่วนสรรพคุณหลักๆเลยนะคะของเฮอร์บีน่าคือนี่เลยค่ะบำรุงเลือดนะคะแล้วก็ลมปราณนะคะให้หมุนเวียนได้ดีขึ้นเนาะแล้วก็บำรุงในเรื่องของไตนะคะเขาจะใส่สารจำเป็นนะคะที่ มีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงไตเข้าไปนะทุกคนแล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายนะคะช่วยบำรุงกำลังแล้วลดอาการอ่อนเพลียนะคะทุกคนให้มีแบบนะกำลังวังชาให้กลับมาแข็งแรงกระปรี้กระเปร่านะคะส่วนประกอบของเขานะคะเฮอร์บีน่ามีอะไรบ้างนี่ทุกคนเขาใส่สารมาเยอะมากๆนะคะนี่เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้างอะผงถังเช่านะคะโตตงตังเซียมตี้หวงแปะตู้หุยเสียคือจะบอกว่ามันเป็นสมุนไพรจีนที่จะไม่รู้จักเลยเอาจริงๆป่ะแต่คิดว่ามันน่าจะดีต่อร่างกายนะทุกคนถ้าไม่งั้นเขาก็คงไม่ใส่มานะคะเนาะก็คือถ้าจะให้เราแบบไปหาเจ้าสมุนไพรพวกนี้มาทานเองมันคงเป็นอะไรที่แบบลำบากยากเข็ญมากนะทุกคนอันนี้คือเขาก็รวมมาให้แล้วนะคะก็สะดวกมากๆเลยนะคะนี่เขามาในรูปแบบไหนนะทุกคนที่จะบอกว่าทานง่ายเขาข้างในเขานะคะจะมาเป็นซองแบบนี้ทุกคน3ซองนะคะนี่แบบนี้เลยนะแล้วก็ ฉีกออกมาเนี่ยก็จะเป็นแผงแคปซูลนะคะแบบนี้ นี่ค่ะนี่นะคะก็ใน1แผงเนี่ยก็จะมี10แคปซูลนะคะวิธีการทานเนี่ยเขาแนะนำให้ทานวันละ4แคปซูลต่อวันนะคะทุกคนเพื่อเป็นการเนาะ กระตุ้นนะคะระบบภายในของ ญาติผู้ใหญ่เรานะคะคือต้องบอกก่อนว่าคุณปู่จ๋าเนี่ยอายุ90แล้วนะทุกคนคือคน90อ่ะคือกระดูกกระเดี่ยวแบบระบบภายในคือมันไม่ดีอยู่แล้วนะคะทุกคนแบบ
ค่ะ
กินก็ไม่ค่อยทากินเหมือนแต่ก่อนนะคะด้วยทุกอย่างภายในเขาดีขึ้นนะคะทุกคนแกก็ทานให้มากขึ้นนะคะแล้วก็เดินเองได้นะแต่ก่อนนะจะต้องใช้ walker นะทุกคนคือเป็นอะไรที่แบบโอ้เห็นแล้วแบบเราเป็นลูกหลานนะเราก็รู้สึกแบบเศร้าใจอะนะคะหลังจากที่แกทานอะก็เดินเองได้นะคะสามารถที่จะทานได้มากขึ้นนะคะแล้วก็แบบไม่บ่นป่วยออดๆแอดๆเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยคือมันก็มีความป่วยความเจ็บอยู่นั่นแหละแต่ว่าจะไม่มากเท่าแต่ก่อนนะคะทุกคนส่วนย่าจ๋าเนี่ยแก86แล้วนะคะแกก็
ค่ะ
สามารถที่จะอะไรรู้ป่ะทุกคนล่าสุดขับรถไปฉีดวัคซีนเองคือแต่ก็แบบโอ้ my god คือแบบเฮ้ยถ้าแบบว่า นางแบบเลิศขึ้นนะสำหรับนะคะใครที่กำลังมองหาสมุนไพรนะคะเพื่อดูแลร่างกายตัวเองก็ดีนะคะหรือว่าญาติผู้ใหญ่ก็ดีนะคะแต่ก็แนะนำแบรนด์
นะคะ
Prachya เลยนะคะการันตีความแบบปังของเขาเลยนะคะทุกคนนอกจากนะคะ
ก็คือ
Prachya จะมีเฮอร์บิน่านะคะเขายังจะมี product อื่นๆนะคะที่เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะคะทุกคนนี่เลยค่ะก็จะมี Prachya แจสมี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบบำรุงในเรื่องของระบบภายในของสตรีนะคะทุกคนระบบหมุนเวียนเลือดประจำเดือนนะคะหรือว่าอะไรอะช่วยในเรื่องของการมีบุตรยากอันนี้แบบแนะนำเลยนะคะแล้วก็ปรัชญาดาโทกาตัวนี้นะคะเป็นเรื่องของการ ขับของเสียออกจากร่างกายทุกคนเพราะว่าปัจจุบันนะคะหลายๆคนรู้เนาะว่าผักเอยนะคะหรือว่าสัตว์เอยเนาะเขาจะมีเหมือน เขาจะใส่ยาเร่งก็ดีนะคะหรือว่ายาแบบพวกสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในนั้นนะคะก็ทานตัวนี้ไปเนี่ยเพื่อเป็นการขับแบบว่าสารเคมีต่างๆนะคะให้ออกจากร่างกายเราเนอะทุกคนจะได้ไม่ตกค้างแล้วก็เป็นแบบนะโรคต่อไปในอนาคตของเรานะทุกคนนะก็ใครที่สนใจนะคะสามารถที่จะเข้าไปสั่ง product ต่างๆของเขาได้เลยนะคะในช่องทางการสั่งซื้อต่างๆนะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ข้างล่างนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมีประมาณนี้เนาะก็ใครที่สนใจนะคะอย่าลืมเข้าไปสั่งของเขานะคะทุกคนดีจริงๆคือเป็นอะไรที่จ๋าแนะนำมากๆนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะให้แบบปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือโรคอื่นๆก็ตามนะคะเนาะเราแบบสุขภาพเราต้องมาก่อนนะทุกคนมีเงินไม่เท่ามีสุขภาพที่ดีนะคะอ่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะจะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะให้กำลังใจจ๋านะคะทุกคนฝากกด subscribe นะคะให้จ๋าด้วยนะคะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ